สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาเสนอเมนูผัดคะน้าหมูชิ้นกันนะ ไปดูวิธีทำกันได้เลย
วัตถุดิบเครื่องปรุงที่จะทำผัดคะน้าหมูครับวันนี้ หมูหั่นไว้เรียบร้อยครับ พริกกระเทียมโขลกไว้เรียบร้อย คะน้าหั่นไว้เรียบร้อย เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสหมู ผงชูรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยครับ ปะจวดจาดกันเลยครับพี่น้อง ผมใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ ใส่นิดหน่อยพอ พอได้เจียว พริกกระเทียมลงไปผัดเลยครับ ลงไปผัดเลยชึบผัดให้เหลืองหอมนะครับ ได้ที่แล้วครับ เอาหมูลงเลยครับ หมูเอาหมูลงไปผัดให้สุกครับ เติมน้ำนิดหน่อยครับ หมูจะได้สุกเร็ว <coughs> หมูสุกได้ที่แล้วก็ใส่คะน้าลงไปเลยนะครับ คะน้าตามใจชอบเลยครับใส่หมดเลย ผัดให้ผักสุกหน่อยแล้วเรามาปรุงกันครับ ปรุงก่อนก็ได้นะครับ มาครับเรามาปรุงกันเลยครับ ซอสหอยครับประมาณช้อนหนึ่ง <coughs> 1ช้อน น้ำปลาครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวครับช้อนหนึ่ง <coughs> ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนพอ กะเอาตามปริมาณวัตถุดิบเรานะครับ ขาดเหลือเพิ่มเติมได้ แป้งนัวครับครึ่งช้อนพอผัดไปจนน้ำมันเหลือหน่อยครับ ตอนนี้น้ำมันไหลหมด ลืมครับ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อน ผัดไปจนน้ำมันเริ่มคลุกคลิกกับพ่อนะ ถ้าคนมักน้ำหลายก็บ่ต้องผัดนาน ถ้าไผมักน้ำแบบคลุกคลิกแห้งๆจักหน่อยก็ <coughs> ผัดให้น้ำมันออกครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูมื้อนี้ ผัดคะน้าหมูครับ มากินข้าวนำกันครับทุกคนครับ ปิดแก๊ส